สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องนําโชค Channel เช่นเคยค่ะ วันนี้ก็มีแนวทางหวยฮานอยและก็หวยลาวมาฝากค่ะ ประจำวันที่ 2 เดือน 12 2565 ค่ะ ก็เป็นเพียงแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำทางช่องนำเสนอให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ไม่ได้นำเสนอให้ทุกท่านไม่ได้ชักชวนทุกท่านเล่นการพนัน ตัวเลขมีเข้ามีหลุดก่อนจะลงทุนทุกครั้ง พิจารณาวิเคราะห์ก่อนนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์ไม่ชอบก็ผ่านค่ะ นำเสนอเป็นเพียงแนวทางค่ะ ค่ะ เมื่อวานก็หวยรัฐบาลไทยเข้า 08 ก็เพื่อนที่ทำงานก็ถูกกันค่ะ ทั้งลอตเตอรี่ทั้งเอกชน ทางแอดก็ถูกลอตเตอรี่ค่ะ ก็ถูกไม่เยอะค่ะ ลอตเตอรี่ 2 ใบ 08 ค่ะ ก่อนที่จะไปชมตัวเลขตัวต่อไป ก็ทางช่องนําโชคก็ขอให้ทุกท่านโชคดี และขอขอบคุณเพื่อนๆทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะ ที่เข้ามารับชม ขอขอบคุณค่ะ ส่วนเพื่อนใหม่ก็เดี๋ยวทางช่องจะเข้าไปหาทุกท่านเช่นเคย ก็จะช้านิดนึงนะคะ เพราะว่ากว่าจะเลิกงานก็6 โมงเย็นก็ไปถึงก็ทำกับข้าวกินข้าว ไม่ค่อยมีเวลาไปหาเพื่อนๆเลยช่วงนี้ ก็จะพยายามไปหาทุกๆท่านค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ โชคดีทุกท่านค่ะ